ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการลงทะเบียนของแอปนะฮะ Eat24mall Eat24mall นะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับก็หลังจากที่เราได้รับลิงก์จากผู้ที่ให้นะฮะ เรามานะครับหรือว่าผู้ ที่ส่งลิงก์ผ่านมาให้เรานะครับเราก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับก็จะขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้บ้างนะครับหรือบางท่านกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมาเหมือนกับให้เรานะครับเข้าระบบหรือลงทะเบียนนะครับ ก็ให้ไปกดนะฮะที่ลงทะเบียนแต่ถ้าเข้ามาเจอหน้าโปรไฟล์แบบนี้ก็ให้ กดไปที่3ขีด ด้านซ้ายมือนะฮะจะเห็น3ขีดด้านบนนะครับเราก็จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเรียกนะครับ ตัวบรรทัดที่2ก็คือลงทะเบียนนะฮะจิ้มไปที่คำว่าลงทะเบียน ระบบก็จะพาเราเข้ามาหน้าลงทะเบียนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าแอปเนี้ยเป็นแอปของคนไทยนะครับดังนั้นก็จะมีนะฮะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับที่ จะขึ้นมานะครับก็ใส่ชื่อของเรานะครับชื่อ นะครับช่องแรกก็เป็นชื่อ ช่องที่2ก็เป็นนามสกุลนะครับ ช่องที่3ก็คืออีเมล อีเมลก็ต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานได้นะครับจะลองดูว่าท่านที่จะเอาอีเมลมากรอกตรงเนี้ย ต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้เพราะระบบจะใช้ ติดต่อผ่าน อีเมล กับเบอร์มือถือนะฮะหลังจากกรอกอีเมลเสร็จก็เข้ามาที่เบอร์มือถือ ก็ควรจะเป็นเบอร์ที่เราใช้ ติดต่อกันได้นะครับติดต่อกันได้ก็กรอกนะครับเบอร์มือถือไปนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนมานะครับชื่อเข้าใช้งาน ระบบก็จะบอกว่าตั้งเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อที่เข้าใช้งานตัวเนี้ยจดไว้ด้วยนะครับว่าชื่ออะไรที่เราตั้งนะครับเป็นภาษาอังกฤษจดไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้เข้าระบบตัวนี้สำคัญนะครับ หลังจากนั้นก็จะผ่านมานะครับเป็น password password ก็คือรหัสผ่านนะฮะเราก็ใส่ เราจะตั้งรหัสผ่านนะครับว่ายังไงถ้าตั้งเป็น ภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วตามด้วยพิมพ์เล็ก แล้วก็ตามด้วยตัวเลขก็ได้นะครับแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะให้เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วตามด้วยพิมพ์เล็ก หลังจากนั้นนะครับก็ มา confirm นะครับหรือว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งก็ให้ตรงกับข้างบนที่เราใส่เนาะไอ้ตรงรหัสผ่านอย่าลืมนะฮะจดไว้ด้วยรหัสผ่านเนี่ยสำคัญชื่อกับรหัสผ่านเราจะเอาไว้ใช้เข้าระบบนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนมานะครับ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็จะเป็น ใครก็ได้ที่เราจะให้นะครับจะเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นสามีเนาะแล้วแต่นะครับว่าเราจะ มอบ ตรงนี้ให้กับใครก็ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูช่องนะสี่เหลี่ยมแล้วก็ติ๊กนะฮะก็จะมาขึ้นแถบสีฟ้าติ๊กถูกนะฮะจะเป็นสีฟ้า ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะตรงนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์นะฮะโปรไฟล์เราจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือว่ายังไม่ใส่เนาะถ้าไม่ใส่ก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็มาดูว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราก็ ดูครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นไทยแลนด์นะครับถ้าเราเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ จิ้มลูกศรที่มันชี้ลงนะว่า เราเป็นอยู่ประเทศไหนเนาะหลังจากนั้นก็มากดยืนยันนะเห็นไหมครับแถบสีแดงนะครับ พอกดไประบบก็จะพาเรา แจ้งมาว่าคนลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับก็ถือว่า สมบูรณ์ละทีนี้นะฮะเราก็จะเข้าระบบนะครับก็จะต้องมา ออกไปนะครับออกไปก่อนกดออกแล้วก็มาเข้าระบบนะครับ ยกตัวอย่าง มันก็จะพาเรานะครับไป เข้าระบบอีกทีเนาะอันนี้คือขั้นตอนง่ายๆนะครับการลงทะเบียนก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ